ครับ วันนี้มาดูหนุ่มหล่อหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้เป็นพม่ารำวงนะครับรำวงล่อสั้น แข้งหน้าจัดครับตัวนี้ ปากไม่ไว้กินข้าวนะครับผม เบอร์แข้งดีแพ้หูครับ กระเดือกรถบ้องครับผม มีคลิปให้ชมในกลุ่มนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากดูคลิปนะครับผม เดี๋ยวมาดูสีสันกันหน่อยครับ สีขนหางครับ สีขนหลังครับผม หน้าตาที่เตะไปวันก่อนนะครับ ยังรอๆครับ เป็นไก่หนุ่มนะครับผมอายุ8 เดือนนะครับ หน้าตาหล่อครับงอนสวยครับผม มาดูแข้งขากันหน่อยครับ เกล็ดแข้งเกล็ดขาสวยมากครับ โคนเดือยใหญ่ครับผม เดี๋ยวดูเดือยด้านหลังครับ โคนเดือยใหญ่สวยครับเดือยต่ำครับ เป็นไก่กระดูกดีนะครับผม รอดีรอชนกลางๆครับ ประมาณ 27 28ครับเต็มไก่ครับผม ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาชมตอนปล่อยในสุ่มนะครับ ครับ ครับ หุ่นรอสวยครับผมจับสวยครับผม สีสันหน้าตาดีครับ ไก่หนุ่มยังไม่ได้ทำตัวอะไรครับผมยังไม่ได้เช็ดน้ำทำตัวอะไรนะครับ ใครสนใจก็เข้าดูคลิปได้ในกลุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มแปะรายละเอียดต่างๆ เบอร์โทรไว้ให้นะครับ รอสวยดูดีครับผม ในฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไก่มาแบ่งให้ชมเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ